สวัสดีครับพี่ครับวันนี้เราก็ถึงที่พักแล้วครับพี่ครับ เดินทางกันมาโอ้โหเหนื่อยมากนะครับ บวกกับครับไม่รู้ว่าอีดำนะครับมาทำของใส่หรือเปล่าพี่ วันนี้เราถึงที่พักแล้วพี่ครับนะครับนะ นอนกันสองคนนะครับ เตียง ก็รีวิวโรงแรมสิครับนะโรงแรมก็ได้อยู่นะครับนะ วันนี้เราถึงกันแล้วครับนะขอให้ปราบอีดำให้สิ นะครับ มาปราบอีดำโดยตรงในงานนี้สิ โอ้เหนื่อยมากเลยแม่แม่ขับรถนะครับนะ โอ้ เอฟ ซี ครับบอก เหนื่อย พี่เดียวเหนื่อยไหม รถจะรถกระแทกจนแบบ โอ้โหท้องอืดเลยสิครับนะ ต้องกดอีโนไปเมื่อกี้นี้ครับ
เอามาผิดคัน
เอามาผิดคันนี่สิครับ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ เส้นยโสธรนะครับ มาทำถนนด้วยสิครับนะ มุ่งหน้าครับมุกดาหารนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วสิครับเนาะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปให้สิครับนะ วันนี้ทุกท่านครับ ผมมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะจ๊ะเซอร์ไพรส์นะจ๊ะ นายสี่ อ้าวอยู่นู่นได้ไงอ่ะ คุณเดียว นี่ครับนอนกับพี่เดียวสิครับนะใครนอนผมถ้าผมนอนกับพี่เดียวผมต้องชิงนอนก่อนสิครับเพราะว่าเรือหางยาวมันจะวิ่งนะครับ นะเราต้องชิงนอนก่อนนะ นะครับใครมี small talk ก็ได้เปรียบวันนี้ก็นอนกันสองคนทั้งสองหนุ่มนะพี่ครับสองมุม นะครับก็นี่ครับ เอฟ ซี ก็มาทำภารกิจนะครับ เพื่อน้องดำคนงามนะครับพี่เดียวเจอหน้าเจ้าของแก้มป่ะ
หอมแก้มเลย
ฮะ
เดี๋ยวตัดหูเลย
กัดหัว
หอมใบหูนี่นี่
ไม่หอมแก้มเหรอ ฮะพี่เดียวไม่หอมแก้มเหรอ นี่สิครับก็โอเคครับห้องพักดีมากเลยสิครับนะพักห้องพักดีมากเลยนะครับนะ มีวิวมีอะไรพี่พี่เดียวก็สำรวจก่อนว่ามีกล้องมีอะไรเปล่า มีกล่องดูกล่องดำหรือเปล่าเดี๋ยวลองสำรวจดูก่อน พี่เดียวมาถึงก็นะครับสิครับสำรวจกล่องดำก่อนนะครับนะ นะครับสิครับ โอ้โหก็อยากจะให้ทุกคนนะครับนะ มาดูที่พักเราก็โอเคสิครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมากสิครับ เพราะว่านอนได้อยู่นะครับนะ
รับรองไม่ให้ไม่ให้ผิดหวัง
ห้องพักคืนละแสนแปดนะพี่ครับนะ แสนแปดแดดต่างหากไอ้พี่ครับนะ แม่แม่ขออนุญาตนอนทำคลิปนะครับ ไม่ไหวเหนื่อยครับ เดินทางมาขับรถมาถึง มาถึงก็มารีวิวให้ฟรีดูเลยนะก็ก็เข้าไปดูคลิปกันด้วยแม่ๆนะครับสนับสนุนกันนะครับ นะผมบอกเลยว่า ผมมีอะไรเซอร์ไพรส์ นะผมมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับนะ พี่เดียก็กำลังเดินสำรวจดูว่ามี มีกล่องดำหรือเปล่าสิ
เหมือนเหมือนแมวเลย
ฮะ พี่เดียก็สำรวจดูว่ามีกล่องดำหรือเปล่านะครับ โอ้ได้นอนเข้าชั่วพักหลังหน่อยไม่ไหว มันระบมให้สิครับ ชีวิตคือแบบ ดูว่าขึ้นไลฟ์ไหวเปล่าเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ไหวก็จะขึ้นไลฟ์สิครับนะ น่าจะขึ้นไลฟ์นะครับถ้าไหวก็จะขึ้นไลฟ์ก็จะฟาดไปหน่อยนะสิครับลองรอดูว่า วันนี้นะครับนะอี วันทองนะครับในนิทานเรื่องนี้นะจะมีอาการยังไงจะ องค์ลงอีกไหม หรือว่ายังไงนะจะขู่อะไรอีกไหม แต่มีคนออกมาขู่แล้วโดนมึงโดนมึงโดนแน่มึงไม่รอดมึงไม่รอด รอดทุกราย นะดังแต่ท่อล้อไม่วิ่งไม่เอานะไอ้เกิบมึงคนหนึ่งนะตอนเนี้ยนะ ก็รอดูกองข่าวกันอยู่ว่าไม่มีใครมาติดกองข่าวหรือเปล่ามาถึงที่พักแล้วก็มาสำรวจ เอฟ ซี ครับนี่ ก็โอเคอยู่นะไม่ต้องให้ยานรู้เดี๋ยวยานถามยาน โทรมาโรงแรมอีกนะครับที่พักคือละแสนแปดยาน คนอย่างมึงไม่มีปัญญานอนหรอกมึงอ่ะแค่กลับไทยยังกลับไม่ได้เลยเวน จิบผ้านี่ครับเชลฟี่หนึ่งสองสาม นี่รู้เรื่องกับเรื่องราวเดี่ยวดินแดงนะครับนะ ว่าที่โจทย์นะครับของใครบางคนนะสิครับนะ เร็วๆนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะสิครับนี่ นะครับนอนกับเดี่ยวดินแดงนะ อ่าต้องขอบคุณแม่แอนแดนไกลนะครับพี่เดี่ยวขอบคุณก่อนสิโอ้
ขอบคุณครับ
นั่งนั่งขอบคุณดีๆดิ <laughs> เอาผมไม่ไหวแล้วพี่
ขอบคุณครับผมแม่แอนที่สนับสนุนการเดินทางและค่า
ขอบคุณ แม่แอนให้ค่า ให้ค่าเดินทาง
ขับรถ
เออให้แม่แอนให้ค่าขับรถนะครับแล้วก็
ค่าเดินทาง
ให้ค่าขับรถมาครับนะแล้วก็เอ่อก็ให้ค่ากับข้าวตลอดทางมาสำหรับผมสองคนนะก็ขอบคุณแม่แอนมากๆเลยนะครับ ให้ค่ากับข้าวมาด้วยนะที่สี่ครับค่ากับข้าวก็ เอาไว้ผมเดินทาง กับพี่เดียวกินกันสองนะกินกันกับพี่เดียว นะครับ มีค่าข้าวสามพัน นะแม่แอนให้ค่าข้าวมาสามพันนะครับแล้วก็ให้ค่าขับรถพี่เดียว อ่าสองพันนะครับก็ขอบคุณแม่แอนแดนไกลนะครับอ่านี่ แม่แอนลงขันคนแรกครับใครจะลงขันก็ทักมานะครับ <laughs> นะดีครับนะแม่แอนลงขันอยากจะลงขันก็ ทักมาได้นะครับนะขอบคุณนะครับแม่แอนคนสวยนะครับนะ ทีบตกเปครับเขาจะไลน์มาตลอดครับลงท้ายด้วยทีบตกเปไม่อ่านไลน์นะครับ ครับก็ฝากไปถึงแม่แอนนะครับแม่แอนแดนไกลครับลงขันมาแล้วครับนะ ให้ข้าวข้าวมา สามพัน นะครับเอาไว้เดินตลอดการเดินทางแม่บอกว่า สามพัน นี้มึงต้องกินตลอดการเดินทางนะกินกันประหยัดก็เลยว่าจะพาพี่เดียวนะครับไปกิน ก๋วยเตี๋ยวนะครับ <laughs> มือแรกหมดไปหกร้อยนะครับแม่แอนนะผมต้องแจ้งแม่แอนก่อนนะเออสามพันนะครับขอบคุณครับค่าแม่แอนด้วยก็เอาไว้กินไปถึงชลบุรีด้วยนะครับเพราะว่า อ่าผมต้องไปศาลชลบุรีอีกนะวันที่แปดที่เก้าก็คือห้านอนอยู่ที่นี่หก หกไปคุยกับทนาย นะครับอยู่ที่มุกนะครับเจ็ดก็ไปศาลนะครับแล้วก็ไปทำภารกิจลับๆนะครับเสร็จปุ๊บนะครับก็จะอาจจะไปจะไปที่นู่นอีกทีหนึ่งแล้วก็ยิงยาวไปชลบุรีเลย นะไปนครพนม ผมมีอะไรบางอย่างที่ไม่ไม่สามารถที่จะพูดออกสื่อได้นะครับนะ นะครับไม่มีอะไรบางอย่างที่จะพูดออกสื่อได้ก็ต้องขออภัย แม่ทุกคนนะครับนะ เออนะครับ วันที่แปดก็ไปศาลขึ้นศาลชลบุรีครับนะเออ วันที่เก้าขึ้นศาลชลบุรีเสร็จก็กลับบ้านครับเสร็จภารกิจแต่ว่าพี่เดียวกลับก่อนนะครับนะเพราะว่านะครับนะพี่เดียวนะครับกลับก่อน นะพี่เดียวก็ต้อง วันที่แปดไปได้ครับพี่เดียวอยากเจอใครก็ไม่รู้ นะครับก็บอกโอเคพี่เดียวอยากเจอจัดให้นะเจอหน้ามันก็หอมแก้มมันทีนึงนะพอพี่เดียวแล้วคุยกับพี่เดียวแล้ว นะครับนี่ครับ ไม่เหมือนรู้เหมือนกันแต่นิสัยต่าง ไอ้สิ อืม ก็ดีครับว่าที่โจทย์หัวใจให้รัวๆนะให้กับ เอฟ ซี ด้วยเนี่ยฟ้องแน่ครับไม่คอนเทนต์นะครับ แล้วก็ไม่มีโซเชียลด้วยนะครับเดี๋ยวก็คงจะมีคนที่ ติดต่อมาก็คงจะโทรมาเช็คว่าพี่เดียวฟ้องจริงไหมพี่เดียวฟ้องจริงไหมนะครับพี่เดียวบอกฟ้องจริง พรุ่งนี้ครับจะพาพี่เดียวนะครับไปพบทนายนะนอนกันให้เต็มที่ก่อนนะครับ เอฟ ซี ก็ฝากทุกคนนะครับเข้ามาดูคลิปด้วยนะครับนะก็ฝากด้วยนะแม่แอนลงขันมาแล้วนะครับ ใครที่อยากจะลงขันก็ทักไลน์มาหลังบ้านนะครับเดี๋ยวส่งส่งเลขบัญชีไปให้ <laughs> ผมเอาของมาขายด้วยนะแม่แม่จริงๆนะผมขี้เกียจไลฟ์สดผมเอาของมาขายด้วยนะ ผมเอายาสระผมมาขายด้วยใครอยากจะสนับสนุนก็ ทักมาหลังบ้านนะคือแมสกล่องละร้อยครับแมสกล่องละร้อยนะครับนะใครอยากจะร่วมบุญวัดถ้ำตะโก กับผมก็แมสกล่องละร้อยร่วมบุญกันครับนะแมสสามดีไงสิครับนะ ใครอยากได้อะไรทักมาหลังบ้านนะครับนะเออหรือใครจะโอนลงขันมาอะไรก็สามารถโอนได้ครับห้าพันหมื่นสองหมื่นสามหมื่นโอนมาเลยครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับนะ อีฝั่งพวกมันยังลงขันกันได้เลยเราจะรออะไร เอฟ ซี ครับนะเออเนี่ยเพราะฉะนั้นครับ เอฟ ซี ครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับ เอฟ ซี ผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ครับทุกท่านครับมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ทุกคน นะครับรอติดตามชมนะครับนะ โอเคสิครับนะคลิปนี้ก็คงจะ ประมาณนี้ครับสิครับนะงานนี้ครับก็สนุกแน่นอนครับเมื่อขาหมูมาเยือนมุกดาหารไม่สนุกได้ไงโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสิครับนะ